สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้ต้องพูดถึงสุดยอดนักกีฬาไทยซึ่งชื่อตอนนี้ชื่อที่หลายคนบอกว่าถ้าเกิดอยากให้ลูกเป็นนักกีฬาต้องตั้งชื่อว่าเมย์ครับคือเมรัชนกอันนี้เป็นนักแบดแต่ตอนนี้ชีคนนี้ฟอร์มเหมือนสีเสื้อผมร้อนแรงแดงมากๆเมเอริยาจุฑานุกาลนะครับเมนักกอล์ฟกับเมนักแบดเหมือนกันเลยครับเกิดปี 2538 ปีนี้ก็จะอายุ 21 นะครับคุณผู้ชมพูดเรื่องตัวเลขนี่ไม่ใช่ให้ไปแทงหวยนะฮะแต่ให้พูดว่านักกีฬาเลือดใหม่ของไทยนั้นสุดยอดจริงๆเมคนนี้ก่อนหน้านี้คว้าแชมป์รายการใหญ่ๆติดต่อกันมา2รายการรายการละ7ล้านบาท7ล้านบาท2รายการ2แชมป์14ล้านบาทแล้วล่าสุดครับเธอมีโอกาสจะซัดแฮตทริกเป็นแชมป์3รายการฟันเงินรวมกัน3รายการ21ล้านบาท จะทำได้หรือไม่ไปดู Top Shot วันสุดท้ายของเมเทพ กอล์ฟ นี่ครับเมเอริยาซัดแชมป์ที่สหรัฐอเมริกามาแล้ว2รายการซ้อนนี่เป็นรายการที่3ทำอะไรดีไปหมดครับ โอ้โหเสียงปรบมือดังสนั่นเธอยกมือบอก thank you ขอบคุณค่ะสุดท้ายครับซัดไป-15นะฮะโดยชนะอันดับ2ถึง5สโตรกฉลองซะโอ้โห3แชมป์รวดรับอีก7ล้านบาทเท่ากับว่า3สัปดาห์ที่ผ่านไปนั้นจัดไปทำเงิน21ล้าน ที่น่าสนใจก็คือชื่อของเมย์นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือเมย์ก็คือเดือนพฤษภาคมเท่ากับว่าเมย์คว้า3แชมป์ในเดือนเมษพฤษภาคมโอ้โหอะไรมันจะลงตัวกันขนาดนั้นซูเปอร์สตาร์วงการกอล์ฟฝากไว้ในใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับอ่ะมาดูเรื่องของฟุตบอลยูโรครับตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วฉะนั้นทีมใหญ่ๆเขาก็ต้องอุ่นเครื่องทีมชาติเยอรมันนะครับซึ่งเป็นทีมที่หลายคนจับตามองมากๆเพราะว่าเพิ่งเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก World Cup แล้วการที่จะมาคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูโรเป็นสิ่งที่ยากมากๆเยอรมันก็เลยวางคิวเตะอุ่นเครื่องกับสโลวาเกียเพราะเขาบอกว่าทีมส่วนใหญ่ที่มาเจอเยอรมันจะเล่นเหมือนกับสโลวาเกียคือชื่อชั้นนักเตะเป็นรองฉะนั้นจะต้องอุดจะต้องสวนเยอรมันบอกว่างั้นเราต้องนัดทีมพวกนี้มาเจอ ว่าไอ้สไตล์อุดอินซีเล็กซึ่งมีดีกรีเป็นแชมป์โลกจะเล่นยังไงได้ข่าวเล่นในบ้านด้วยและผลจะเป็นอย่างไรชมกันครับ เยอรมันครับเจ้าบ้านในชุดเขียวนะครับและแค่ 11 นาทีมาริโอเกิร์ตเซอร์โดนทำฟาวล์เยอรมันได้ลูกจุดโทษครับและเป็นมาริโอโกเมสกองหน้าวัย 30 ซัดลื่นแต่ก็เข้า 1-0 นะครับแต่ก่อนจบครึ่งแรก 5 นาทีมาเรกฮามซิกกองกลางรองกัปตันครับ 1-1 ฮะโอ้โหนี่เขาเล่นบอลอาชีพที่อิตาลีกับนาโปลีนะครับ3 นาทีถัดมาสโลวาเกียโขกนำ 2-1 ครับมิเชลดูริสกองหน้าวัย 27 เบอร์ 21 และเปิดครึ่งหลังมาแป๊บเดียวครับยูราคุก้ากองกลางเอซีมิลานครับ วันนี้ฝนตกหนักมันลื่นลอดวูดเข้าไปสุดท้ายสโลวาเกียบุกมาชนะเยอรมัน 3-1 นี่แหละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการกีฬาลุ้นกันมันๆ อย่างแน่นอน